สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ากำลังมองหาตลับหมึกปรินเตอร์ที่ช่วยประหยัดต้นทุนได้ถึง 80% อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะ จะมาแนะนำตลับหมึกรุ่นนี้ค่ะ TN2280 นะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถใช้ได้กับเครื่องปริ้นยี่ห้อ BROTHER นะคะ ได้หลายรุ่นเลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นนะคะ BROTHER HL2240D ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ หรือจะเป็น BROTHER HL2270DW นะคะ ก็ใช้กับตัวนี้ได้ค่ะ หรือจะเป็น BROTHER MFC 7360 นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ คุณลูกค้า แบบนี้เลยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ คุณลูกค้ามีทั้งราคาขายส่งและราคาขายปลีก หากว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อจำนวนมากๆ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 020371554 หรือจะเป็นแอดไลน์ของทางร้านค้าได้ค่ะ @number เลข1 TONER ทางร้านของเรานะคะ มีสต็อกสินค้าพร้อมส่งจำนวนมาก หากว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สั่งซื้อจำนวนมากๆ สามารถแชทเข้ามาติดต่อสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะคะ ทางร้านมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาให้ข้อมูลคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ